เส้นธุรกิจการงานมีปัญหาสวัสดีค่ะพี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณเส้นลายมือดวงครูที่มอบให้พี่หมอบีไว้เป็นวิทยาทานความรู้ในกรณีศึกษานะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูเส้นกันนะคะ เราก็จะดูที่เส้นชีวิตก่อน เส้นชีวิตถ้ามีเกาะตรงไหนเราก็จะมาร์กไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นก่อนอันดับแรกๆเลย เราก็จะเห็นช่วงเนี้ยค่ะ มีเกาะนะ ต้องใช้สายตาอันแหลมคมนิดนึงนะคะ บางทีมองยากมากเลย นี่นะคะ แล้วเราก็ถึงจะเขียนเส้นชีวิตออกมา เส้นชีวิตจะยาวลักษณะนี้นะ เขายังมีอันนี้เป็นหลักฐานภายในนะ เจ้าเจ้าชะตายังมีที่ทางที่อยู่ที่เป็นของตัวเองได้ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเส้นเกาะนะคะ แล้วก็จะมีเส้นธุรกิจ อ่า เส้นธุรกิจแบบนี้ขึ้นไปเป็นเส้นพุธนะคะ แล้วก็มีเกาะ เกาะแบบนี้นิดนึงแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ แต่ก็ขึ้นไปไม่ราบเรียบนะ เป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเจ้าชะตาทำกิจการงานใดนะ อาจจะมีอุปสรรคและปัญหา เส้นนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ พยายามที่จะสร้างธุรกิจแต่มันก็มีเกาะอุปสรรคนะคะ แล้วเราก็จะต้องมารู้ว่า เอ๊ะ จังหวะไหนที่เจ้าชะตามีอุปสรรคปัญหา เราก็ใช้การวัดเส้นลายมือค่ะ เราก็วัดจากลงมาแบบนี้นะคะ ประมาณครึ่งนี้ตัดเป็น ยี่สิบเก้า ปี ครึ่งนี้ตัดเป็น สามสิบห้า สี่สิบสอง ห้าสิบ แล้วเราก็ลากไปนะ จังหวะเนี้ยค่ะ จังหวะเนี้ยนะ ช่วงวัยเนี้ย วัยเนี้ย วัยสามสิบกว่าถึงสี่สิบ สี่สอง สี่สามเนี่ยค่ะ เป็นวัยที่เจ้าชะตาจะต้องพบอุปสรรคและปัญหาใน ในด้านธุรกิจ ถ้า ถ้าทางธุรกิจเลยเราก็ต้องตัด ตัดตรงที่ตรงเส้นธุรกิจนี้ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณ สามเจ็ด สามแปด ถ้าทำธุรกิจมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนค่ะ ก็ขอขอบคุณดวงครูด้วยค่ะ จะค่อยๆมาวิเคราะห์ในทีละเส้น เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลความรู้ดีๆ กดติดตามกันไว้นะคะ